โอ้โห เมื่อคืนนะคะ พอพ้นเที่ยงคืนค่ะ ก้าวเข้าสู่วันใหม่นะคะ พอเข้าสู่วันที่ 8 สิงหาคมค่ะ ก็วันนี้นะคะ เป็นวันที่ครบรอบฉลองนะคะ เดบิวต์ 5 ปีของ BLACKPINK ค่ะ ลิซ่าค่ะ เมื่อคืนนี้เธอโพสต์รูปแบบรัวๆนะคะ ลงทั้งในเว่ยป๋อแล้วก็ใน IG ค่ะ เรียกว่าดูกันแทบไม่ทันกันเลยทีเดียวนะคะ เธอนั้นสวยมากค่ะ คาริสมาก็มาเต็มนะคะ เท่านั้นก็ยังไม่พอค่ะ ก็มีรูปนะคะที่เป็นแบบถ่ายทั้งกลุ่มอะค่ะ มาอัพให้เราได้ดูด้วยเหมือนกันนะคะ รู้สึกว่ารูปนี้ค่ะ พี่ซูนั้นจะเป็นคนโพสต์คนแรกใช่ไหม แล้วก็น้องๆเนี่ยก็เอามาโพสต์ตามๆกันไปนะคะ โดยในส่วนของลิซ่านั้นนะ เธอมีการเพิ่มแคปชั่นตรงนี้นะคะ บอกว่าอยู่ด้วยกันนะคะมา 10 ปีแล้วนะ เจนแชงซูรักมากๆเลยค่ะโอ้ยแคปชั่นนั้นดีต่อใจมากๆเลยเนาะ เมื่อเวลาที่เห็นสาวๆเขารักกันแบบนี้นะคะ ซึ่งพี่ซูค่ะก็มีการอุ้มเจ้าเลิฟนะ น้องหมาตัวใหม่ของลิซ่าเนี่ย เรียกว่าแบบเต็มไม้เต็มมือเลยนะคะ แล้วก็รูปนี้ค่ะ น่าจะถ่ายไปหลายวันก่อนแล้วนะ เพราะว่าจำได้ว่าวันนั้นเนี่ยพี่ซูเนี่ยเดินออกไปด้านนอก YG ใช่ไหม แล้วก็ไปเจอป้ายที่ Blink นั้นโปรโมทให้กับการครบรอบฉลองครบรอบ 5 ปีเอาไว้ค่ะ แล้วก็น่าจะถ่ายเอาไว้หลายวันแล้วอะแต่ว่ารูปนี้ค่ะเพิ่งจะเอามาโพสต์นะคะ ส่วนน้องลิซ่าก็มีการใส่หมวกนะคะ คล้ายๆกับต้องการจะปกปิดสีผมหรือเปล่าคะอ่ะไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็คงจะได้รู้กันนะคะ ว่าตอนนี้เนาะเธอไว้ผมสีอะไรนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะสาวๆ BLACKPINK เนี่ยมีนัดนะกับเรานะคะว่าเดี๋ยวจะมาไลฟ์นะคะผ่านทางแอปพลิเคชัน V Live ค่ะ ซึ่งแอดก็เดาว่าน่าจะมาช่วงบ่ายๆเย็นๆละมั้ง เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยตอนตี 2เวลาไทยนะคะ หรือก็ประมาณตี 4ที่เกาหลีอะค่ะ แอดยังเห็นสาวเจนนี่เธอยังมาอัปเดต IG Story ด้วยรูปรูปนี้อยู่เลยนะคะ ก็เลยเดาว่าน่าจะเป็นช่วงสายๆละมั้ง กว่าพวกเธอจะตื่นขึ้นมาเนาะ ก็ยังไงก็ตามค่ะ วันนี้ก็เตรียมลุ้นได้เลยค่ะ จะมีการไลฟ์สดนะคะผ่านทางแอปพลิเคชัน V Live ค่ะ ส่วนตอนนี้ก็ขอฟินนะคะกับรูปของน้องลิซ่า blackpink ก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้เธอโพสต์เยอะมาก แล้วก็แคปชั่นก็น่ารักนะ เธอบอกว่า BLACKPINK Blink นะคะ มีกันตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ forever เลยนะ ก็น่ารักจริงๆค่ะ ก็อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆเลยนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า